กรรชัยกล้ามาก ถามต่อหน้าเติมมามั้ย ชาดาตอบเองชัดๆ ที่มาอาการงึกๆงักๆ เมื่อวันที่ 14 กันยายน 2566 นายชาดาไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย เปิดใจในรายการโหนกระแสที่มีพิธีกรดัง กรรชัยกำเนิดพลอย ดำเนินรายการโดยพูดคุยในภารกิจปราบปรามมาเฟียและผู้มีอิทธิพล ตามที่ได้รับมอบหมายมา โดยพิธีกรดังถามถึงผู้มีอิทธิพลในจังหวัดอุทัยธานีมีหรือไม่ ก่อนรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยตอบว่ามีแน่นอนก็ตนไง แต่ตนเองถูกตรวจสอบแล้ว โดยเคยค้นบ้าน แต่มาวันนี้ทำงานให้ประชาชนทุกอย่างในอดีตก็จบแล้ว หากจะปราบปรามผู้มีอิทธิพลก็จะเริ่มจากที่บ้านเกิดของตัวเองก่อน ด้วยการเรียกมาคุย 70-80 คนว่าให้อยู่นิ่งๆ ทำตัวให้สะอาดก่อน เพราะกำนันและนายกอบต.ก็ลูกน้องของตนทั้งนั้น โดยขอกวาดบ้านตัวเองก่อน หากใครทำตัวมีปัญหาก็เจอกัน จากนั้นค่อยขยายไปจังหวัดอื่น หนุ่มกรรชัยถามถึงกรณีที่หลายคนสงสัยที่นายชาดามีอาการคอดุกดิกและงึกๆงักๆ โดยบางคนสงสัยว่าดีดหรือเติมมาหรือไม่ นายชาดากล่าวว่ากรณีนี้เป็นอาการป่วยเพราะกระดูกคอมีปัญหาจากอุบัติเหตุ สมัยวัยรุ่นที่ซิ่งรถจักรยานยนต์ทำให้คอมีปัญหา โดยช่วงนั้นมีออกสื่อเป็นช่วงอดนอนด้วยทำให้มีอาการขึ้นมา ซึ่งเตรียมให้หมอฉีดยาที่คอให้ ส่วนหนึ่งมาจากน้ำในกระดูกคอแห้งด้วยทำให้ต้องกายภาพ หากอดนอนหรือเครียดอาจจะมีอาการเช่นนี้ทันที ตอนนี้พยายามสร้างกล้ามเนื้อคอให้แข็งแรง หากดูจากฟิล์มเอ็กซเรย์จะเห็นได้ว่ากระดูกคอเอียงมาก หนุ่มกรรชัยยังถามถึงคลิปที่เหมือนพูดคนเดียวในสภา นายชาดาชี้แจงว่าใครจะพูดคนเดียวคนบ้าเหรอ โดยตนใส่หูฟังและคุยมือถืออยู่ โดยวันนั้นมีคนอภิปรายอยู่ ตอนตนฟังแล้วคิดว่าไม่ถูกต้อง ทำให้คิดตาม โดยมีการสลัดคอแต่ไม่ได้พูดคนเดียว โดยยังท้าให้ไปตรวจฉี่และตรวจเลือดได้ แต่หากตรวจฉี่ของตนแล้วไม่เป็นสีม่วง คนมาท้าต้องกินฉี่ของตนไปด้วย